สบายดีเนาะ มื้อนี้ก็สิมาแก้ปัญหา เวลาเราเข้าเฟซหรือว่าเพจของเรามันเด้งออกเนาะ เช่นข้อยยกตัวอย่างตัวนี้เนาะ เวลาเราเข้าจั่งซี้มันเด้งออก แล้วมื้อนี้เราสิมาแก้ปัญหาตัวนี้เนาะ เพื่อว่าหลายคนก็เคยพบ เคยเจอเนาะ ปัญหาเวลาเราเข้า Facebook แล้วมันเด้งออก แบบนี้เนาะ ทำอิฐนี่แม่นเราเข้าไปที่ Play Store เนาะ การแก้ไขเบื้องต้น แล้วก็ค้นหาคำว่า Facebook นี่เนาะ ค้นหาตัวนี้ แล้วก็กดเบิ่งบ่อนสามจุด อ่า บ่อนจ้ำสามจุดนี้เนาะ อยู่เทิงขวาสุดนี่ กดเบิ่ง นี่เห็นบ่ การนำ อ่า เปิดใช้การอัปเดตโดยอัตโนมัติ ติ๊กออกเนาะตัวนี้ แล้วก็กดเบิ่งใหม่ ให้มันเป็นแบบนี้เนาะ บ่ให้มันมีติ๊กออก แล้วก็ลอง ลองไปเปิดใหม่เนาะบัดนี้เนาะ ว่ามันยังเด้งออกจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเรายังบ่ทันได้ถอนการติดตั้งเนาะ แล้วก็ขั้นตอนนี้เราลองถอนการติดตั้งเนาะ ถอนเลย แล้วเข้าไปเช็คเบิ่งใหม่อยู่นี่ ถือว่าบ่มีหยังเนาะ ติดตั้งเลยเนาะบัดนี้เนาะ รอท่าก่อน ถือว่าก็บ่ได้ยากเนาะ วิธีการแก้ไข เวลาเราเข้าเฟซมันเด้งออก ถือว่าแก้ไขได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ รอท่าการดาวน์โหลด คือว่าเฟซข้าพเจ้านี่มันเด้งออก เวลาเราเข้าแล้วมันเด้งออก เป็นมาสามมื้อแล้วเนาะ ก็เลยหาวิธีแก้ไขอาการแบบนี้เนาะ ລໍຖ້າການຕິດຕັ້ງກ່ອນເນາະ ຈຶ່ງວ່າລອງເຂົ້າໄປໃໝ່ວ່າມັນໄດ້ຫຼືບໍ່. ບັດນີ້ເຮົາລອງເຂົ້າໃໝ່ເນາະ ບັດນີ້ແປັບດຽວ ລອງກວດເບິ່ງວ່າມັນຍັງຕິກອອກ ເອີ ບໍ່ໃຫ້ມັนมีไม้ติ๊กอยู่ในนี้เด้อ ให้มันว่างเปล่า กดเข้าไป ແລ້ວຂ້າພະเจ้าจะล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนเนาะ อนุญาต อนุญาตตลอดเวลา ทดลองเข้าเนาะ เห็นบ่ ถือว่าได้เนาะ วิธีนี้ได้ผลเนาะ ก็บ่ยาก สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจทุกการเข้าชมของแต่ละคนเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ให้หลายๆคนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องข้าพเจ้าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ขอขอบใจ.